การที่จะปฏิเสธอรรถกถาแล้วคิดเอาเองว่า หัตถบาทไม่ต้องไปสนใจพระองค์ไม่ได้ตรัสไว้ว่าเท่าไหร่ อยู่หัวโต๊ะท้ายโต๊ะเลยอย่างนี้เนี่ย ทำให้มีโทษทางพระวินัยได้ ซึ่งการศึกษาแบบนี้โยมที่ท่านบันทึกไว้นะอันนี้คือพระไตรปิฎกโดยมากผู้ที่ กล่าวปฏิเสธอรรถกถากล่าวปฏิเสธคำสาวกจะยกข้อความใน บาลีสยามรัฐโยม จะเป็นฉบับแปลหรือฉบับบาลีก็แล้วแต่ประมาณนี้โยมจะมีลักษณะนี้นะ ฉบับบาลีสยามรัฐเนี่ยข้อที่524ได้พูดถึงหัตถบาทไว้ แต่ไม่ได้บอกว่าระยะขนาดไหนเนี่ยเราก็ต้องตามไปดูนะโยมเนี่ยอันนี้เรียกว่าอรรถกถา ฉบับมหาจุฬาอยู่เล่มที่2นะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ อาหารที่เขาให้หรือไม่ให้ก็คือของที่ประเคนหรือไม่ประเคนอันนี้ท่านนักเรียนบาลีก็ไปดูเล่มที่2เอ้า แต่ถ้าหากว่า โยมยังไม่ได้เรียนบาลีดูเล่มนี้โยมฉบับมหามกุฏ เล่มที่4ฉบับแปล เนี่ยฉบับบาลีเล่มขนาดนี้โยม กับฉบับแปลเล่มขนาดนี้ มันเยอะกว่ากันมากเลย ผู้ที่เอาแต่พุทธวจนะจึงบอกว่าคำแต่งใหม่ จริงๆแล้วไม่ใช่คำแต่งใหม่โยมเป็นอรรถกถา ยังไงก็ก่อนที่ท่านจะมาพูดว่าคำแต่งใหม่นั่นแหละนะ ฉะนั้นในนี้มีบาลีในนี้มีอรรถกถา เราก็สามารถเปิดดูได้โยม ท่านก็อธิบายไว้นะอยู่ในนี้ ถ้าฉบับนี้ พระบาลีทั้งหมดทั้งสิ้นจะมี45เล่ม ถ้าแปลมาเป็นภาคภาษาไทยมีอรรถกถาด้วยจะมี91เล่ม มันเยอะเพราะมีอรรถกถาด้วยแต่ถ้าในนี้ก็คือมีเฉพาะในส่วนที่เป็นพระบาลีแต่ถ้าเป็นมหาจุฬา คำแปลอยู่เล่มหนึ่ง อรรถกถาอยู่เล่มหนึ่งนะไม่ได้อยู่เล่มเดียวกันเนี่ยอรรถกถาก็จะมามีอีกเล่มหนึ่ง มีอยู่3เล่มสำหรับอธิบายพระวินัย ฉะนั้นการศึกษาเล่าเรียนโยมถ้าหากว่าไม่เอาอรรถกถานะโอกาสที่จะปฏิบัติผิดพลาดเนี่ยมีมาก และผิดโดยไม่รู้ตัว ฉะนั้น เมื่อไม่เอาอรรถกถา จึงไม่รู้วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องเพราะผู้ที่มีการอธิบายมาตามลำดับโยม เราต้องเข้าใจก่อนว่าการศึกษากว่าจะถึงรุ่นเราเนี่ยมีการสืบทอดมาโดยลำดับ ทำไมเราคิดว่าเราเก่ง แต่ผู้ที่ทรงจำพระไตรปิฎกก่อนหน้าไม่เก่ง ทำไมถึงคิดแบบนั้นและเราก็ตีความเอง โดยที่ไม่ยอมฟัง คำอธิบายของพระเถระที่สืบทอดกันมาตามลำดับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ และก็เป็นเรื่องที่ น่ากังวลใจเพราะว่าการที่จะทำให้พระศาสนา เจริญต่อไปได้นั้นก็อาศัยพุทธบริษัทเมื่อมีการกล่าวปฏิเสธคำสอนบางอย่างที่ตนไม่ชอบใจ ยึดถือแต่คำสอนบางอย่างที่ตนชอบใจ จะทำให้ศาสนาไปในทิศทางที่ถูกต้องได้อย่างไรฉะนั้นในวันนี้ก็เลยนำ ข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษา ว่าควรที่จะเรียนไปตามลำดับบาลีอรรถกถาฎีกานั่นแหละเพื่อที่จะได้เหตุผลที่ถูกต้อง อันเมื่อวานนี้ หลังจากที่ได้เห็นภาพการประเคนของนะที่ พระท่านนำมาให้ดู สำหรับผู้ที่ปฏิเสธคือพระภิกษุที่รับประเคนท่านปฏิเสธอรรถกถา โยมที่ประเคนก็เป็นโยมที่ ศรัทธาพระรูปนั้น ก็เลยอยู่กันคนละหัวโต๊ะ ของก็วางอยู่บนโต๊ะพระก็จับอยู่ทางด้านนี้โยมโยมก็จับอยู่ทางด้านนู้นไม่มีการยกอาหารถวายด้วย เนี่ยอันนี้ก็ชื่อว่าประเคนไม่ขึ้นประเคนไม่ถูกต้อง เมื่อประเคนไม่ถูกต้อง ตนเองเข้าใจว่าประเคนถูกต้องฉันเข้าไปก็เป็นอาบัติโยม ประเคนไม่ถูกต้องเข้าใจว่าถูกต้องฉันก็เป็นอาบัติ ประเคนไม่ถูกต้องสงสัยฉันเข้าไปก็เป็นอาบัติประเคนไม่ถูกต้องเข้าใจว่าไม่ถูกต้องฉันเข้าไปก็เป็นอาบัติทั้งสิ้น ฉะนั้นการศึกษาธรรมวินัยก็ควรที่จะศึกษาเพื่อให้เกิดประโยชน์ในทางประพฤติปฏิบัติและก็เป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่การ ศึกษา พระปริยัติคำสอนของพระองค์ให้เป็นไปในทิศทางที่ถูกต้อง